ระยะร่องระยะห่าง8 เมตร
ครับ
โดยเอาทุเรียนมาอยู่สับกลางระหว่างกล้วย
ครับผม
นะครับ
เพราะเราจะได้กินทั้งผลไม้ ทั้งผักด้วยไอ้ตรงนี้ก็ได้ปลูกผักเนี่ย
ปลูกไปแล้วใช่ไหม
อันนี้หว่านพริกไปแล้วรอบนึง หว่านพริกไปแล้วรอบนึง ปลูกฟักทองไปแล้วรอบนึงเพิ่งรื้อออกเมื่อไม่นานนี่ครับ
ครับ
เมื่อไม่กี่วันเนี่ยนี่ถางหญ้าออกแล้วก็ไปคุมผมแปลงกล้วยเหมือนเดิม
อย่างนี้ก็เรียกว่าปลูกทุเรียน3 เดือนได้กิน
ฟักทอง
ฟักทอง1 ปีได้กินกล้วย
ใช่ครับ
8 เดือนได้กินมะละกอ
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูว่าฟักทองเก็บไปแล้วได้เงิน มาเท่าไหร่นะพี่
ฟักทอง ไอพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยนับหลุมได้26หลุมครับ ชั่งกิโลขึ้นตาชั่งได้ประมาณ400โลเห็นเลยคือเห็นขึ้นตาชั่งไปขาย400โล
ครับ
แต่ละแจกพี่แจกน้องอีกเกือบ100โล ก็สรุปแล้วก็คือ26หลุมของเราเนี่ยได้เกือบครึ่งตัน
ได้เงินเท่าไหร่
ตอนนั้นไปขายได้เงิน10,000กับน้อยหนึ่งหมื่นเศษๆนิดนึง
อ๋อ
ก็ช่วงหน้าแล้งเราปลูกหน้าแล้งเนาะเราลดน้ำมันก็ไอ้ฟักทองจะแพงหน่อยมีกิโล30 บาทกับ20 บาทถือว่าแพงอะนะ
ครับ
เราส่งเขาส่งที่ร้านพอเพียงในเครือข่ายของไอ้ กสิกรรมไร้สารพิษเราเนี่ยเครือข่ายใน
ที่สกลนคร
ใช่ครับผม
อ๋อ ก็ถือว่าปลูกทุเรียนไม่ใช่ว่ารอแต่ทุเรียนเราถึงจะได้ประโยชน์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พื้นที่เรามีช่องว่างอยู่เราก็มาใช้เกิดประโยชน์
ใช่ครับ ครับผม
มาดู ฟักทองนะครับแจกพี่แจกน้องไปแล้วเหลือขายได้เงิน10,000ได้ค่าปุ๋ยค่าฟาง
ครับผมเกินคาดนะนี่
เกินคาดด้วย
เกินคาดเลย
แล้วได้ดูที่เหลืออยู่แกก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะฮะ
อันที่เหลืออยู่มันยังไม่แก่ก็เลยยังไม่เด็ดไง อันนี้มันยังไม่แก่ดี ยังติดเครืออยู่เลย
พี่ลองชั่งดู
เอาลองชั่งดูแล้วกันเนาะ
เพื่อนๆที่ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube 3 อาชีพนะครับทุกคอมเมนต์เลยตอนนี้ทักทายกันมาหลายคนละ
อันนี้ไอ้ลูกนี้ไม่ใช่ว่าเก็บไว้โชว์นะครับเพราะว่าลูกยังไม่แก่
โอ้มี หลานมาดูด้วยนะพี่บรรชัย
ครับผม
หลานนายบรรชัยเนี่ยน้องวารุณีเลิกเมืองนะครับ
อ้าวลองดูไปพร้อมๆกันผมก็ยังไม่เคยชั่งทีเพราะมันอยู่ในเถามันอยู่ในเครื่อง
อันนี้เก็บไปแล้วประมาณครึ่งตันนะฮะไอตัวนี้เขาจะเก็บไว้ทำพันธุ์
ครับผม
มาลุ้นกันดูว่าพี่น้องลองดูนะครับฟักทองลูกนี้จะประมาณกี่กิโลกรัม
อ้าวนี่เครือยังติดเครืออยู่นะครับ
เครือยังอยู่นะฮะเนี่ยไม่ได้เอาเครือออก
เครือยังอยู่ ไม่ได้เอาเครือออกเพราะให้มันแก่ก่อนถึงจะเด็ดมัน เนี่ยเราก็จะลองชั่งดู
พี่อย่าให้มันขาดนะ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามดูอยู่ไม่รู้ผลการรับชมเป็นไงบ้างเรามากันที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเยี่ยมพี่วันชัย
อ้าวลองดูนะไปพร้อมๆกันเลยครับ
ทีมงานเราเอง โอ้เอาเลยครับพี่ เป็นไงครับพี่ไอ้ยา
โอ้โห10
11 กิโลครับพี่น้อง สุดยอดอีหลี
เอาผมกะที่ 7 กิโล
ปาโท
11 กิโลกว่าด้วยกว่าไป1 ขีด
ปะโท11 กิโล1 ขีดครับ ฟักทองที่ปลูกโดยไม่ต้องใช้เคมีเลยนะครับ
ใช่ครับ
โว้
อันนี้พันดาวกระจายนะครับชื่อพัน
แอบใส่หินหรือเปล่าพี่
ไม่มีครับผมไม่มีหิน
พี่แอบใส่หินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ไปเด็ดมาจากไหนนะครับนี่เครือของที่สวนตัวเองด้วยยังไม่เอาออกเลยนี่
เฮ้ยผมว่าแอบใส่หินหรือเปล่า
ไม่มั่นใจครับดูดีๆดูดีๆ
โอ้นะครับเถายังอยู่นะครับพี่น้อง
เรายังอยู่นะครับยังติดกอกล้วยอยู่เลย
เถายังอยู่นะครับยังติดอยู่ ดูนะครับ ฟักทองอันนี้ลูกนี้เก็บไว้ทำพันธุ์นะฮะ
ครับผม
เก็บไว้ทำพันธุ์ที่เหลือเอาไปกินก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งแจกพี่แจกน้องด้วย
ให้มันแก่
ขายไปแล้ว 10,000 ได้ค่าเม็ดพันธุ์ได้ค่าปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่าฟางแล้ว
โอ้ยไอ้มันไซลองอุ้มหน่อยดิอุ้มได้เทียบกับตัวคนนะ ฟักทอง11กิโล1ขีดนะครับอันนี้ไร้สดให้พี่น้องเห็นชัดๆเลย การปลูกโดยไม่ต้องใช้เคมีฮะมันเป็นไปได้ครับพี่น้อง เห็นไหมนะฮะสุดยอดไหมล่ะครับ ปลูกทุเรียน3 เดือนได้กิน
ฟักทอง
ฟักทอง
<laughs>
<laughs> ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
ปลูกทุเรียน3 เดือนได้กิน
ฟักทอง
ฟักทอง
เห็นไหม
และดูฟักทองครับ
สมบูรณ์มากสมบูรณ์มากเป็นพันธุ์พื้นบ้านด้วยตรงนี้
มันธรรมดาที่ไหน
พันธุ์พื้นบ้านด้วย
ครับ
เก็บเมล็ดพันธุ์เอง
โอ้เนาะ
ผมเก็บเมล็ดพันธุ์เองมาปลูกเนี่ย ได้
ไม่ใช้เคมีไม่ใช้ปุ๋ยอะไรพิเศษเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีสูตรอะไรพิเศษเลย
โอ้
มีดินเป็นหลักมีดินสมบูรณ์เป็นหลัก
ครับ
อาศัยว่าดินมีแร่ธาตุอาหารอาศัยจากความเข้าใจของเราที่มีประสบการณ์บ้างนิดๆหน่อย
แต่ดินนี้มันไม่ใช่อยู่ๆมันดีเลยเนาะ
ๆใช่ครับ
คนจัดการ
ใช่ครับคนจัดการ ก่อนที่ผมจะมาปลูกเนี่ยเจ้าของเก่าเขาก็จะมีคอกวัวคอกไก่คอกหมูอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่แหละ
บางคนเขาจะมองว่าโอ้ดินไอ้มันไซดีเนาะ ปลูกทุเรียนได้ลูกใหญ่แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเขาต้องพัฒนานะครับ
หลายปี
พัฒนาดินมาหลายปีงั้นหัวใจสำคัญคือเกษตรคือการพัฒนาดิน
ใช่ครับถูกต้อง 100% เลยไอ้สูตรอื่นๆที่เอามาใช้สูตรน้ำหมักอะไรมาใช้มันก็ดี
ครับ
แต่ว่าไอ้พวกเหล่านั้นก็คือว่าเอามาพัฒนาดินแหละแต่ถ้าเราพัฒนาได้แล้วผมว่าไอ้สูตรพวกนั้นก็เบาๆลง ไม่จำเป็นมากนะ
ครับ
นี่แหละไอ้นี่คือไอ้ผลผลิตการันตีให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่ สวนเราทำได้สิ่งที่เราทำได้มันเป็นเรื่องจริง
นะ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะแล้วก็เอาช่างอีกทีนะฮะเผื่อพี่น้องที่เข้ามาดูใหม่
ครับผม นี่แหละ
ๆดูนะครับพี่น้อง
อันนี้ยังติดเถาอยู่นะครับยังไม่เด็ดเลย
ยังไม่ได้เด็ดเพราะว่าเก็บไว้ทำพันธุ์
ครับผม รอให้มันแก่นิดนึง
ฟักทองลูกที่ใหญ่ที่สุดในแปลงนะครับเขาเก็บไว้ทำพันธุ์แต่ที่เก็บไปแล้วประมาณ
มัน
ครึ่งตันนะครับ
มีเยอะ 5-6 โลมันมีเยอะ
ก็ถือว่าโอ้โหลูกใหญ่มากนะครับ
เยอะมาก เดี๋ยวตาช่างพัง
เดี๋ยวตาช่างพังนะฮะ ต่อไปปลูกล็อตหน้าคงต้องใช้ตาช่างอันนี้เปล่าพี่
ตาช่าง60
ตาช่าง60 กิโล
นะลูกหนึ่งหมูบักใหญ่เลยลูกนั้นนะ
อ๋อนะฮะ นี่นะครับจากพื้นที่2 ไร่7 เดือนที่แล้วผมมานี่ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีต้นไม้เลยมีแต่ความโล่ง
ครับผมเมืองไถ
อืม
กำจัดวัชพืช
ครับ
แต่มันเป็นดินลูกรังว่างเปล่า
ครับ
ให้เราจะมาบริหารจัดการให้มันได้ดั่งใจเราได้ตามสูตรและได้ตามใจเรา
อืม
นี่แหละคือได้ตามใจแล้วนี่
อืม
คือ
อย่างนี้ก็เป็นไปตามที่ในหลวงท่านตรัสไว้เนาะให้เราพัฒนาดิน
ครับผม ครับผม
นะครับ บำรุงดินแล้วครับให้ดินเลี้ยงพืชพืชก็จะเลี้ยงคน
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้ชัดเจนเลย
ครับ
ว่ามีประสบการณ์ทำมาหลายรอบตอนนั้นก็หาดินไม่อุดมสมบูรณ์แล้วก็หาดินหาปุ๋ยหาฟาง
ครับ
แล้วก็หาจุลินทรีย์มาใส่สูตรนั้นสูตรนี้บ้าง
อืม
เพื่อมาพัฒนาดินนี่แหละแต่พอดีจังหวะที่เรามาได้ดินดีระดับหนึ่งแล้วเราก็
ฮะ
ไอ มาทำตามประสบการณ์ที่เราพอมีบ้างนะ
ครับ
มันก็จะออกมาเห็นอย่างที่นี่แหละอย่างที่ภาพออกมานี่แหละ
เนาะ ที่ภาพเห็นชัดๆเลยนะฮะฟักทองลูกก็11
ครับผม
กิโล1 ขีด ลูกใหญ่มาก
พันดาวกระจายชื่อพันธุ์ของเขา
อ๋อพันดาวกระจายนะครับ
ครับผม
อันนี้พี่จะเก็บรักษาพันธุ์
ครับผมก็เก็บไปแล้วบางส่วนแต่ลูกนี้มันยังไม่แก่ไงผมก็เลยแม่บ้านอย่าเพิ่งไปถางมันเด้อเอาเครือนไว้ก่อนให้มันแก่ก่อนก็ค่อยเด็ดมัน
แต่ว่าไอ้ฟักทองที่เห็นลูกใหญ่เนี่ยถ้าคุณไม่พัฒนาดินของคุณให้ดีก็ใช่ว่าจะใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
มันไม่ได้เกี่ยวว่าพันธุ์ใหญ่นะ
บางทีไม่ติดลูกด้วยซ้ำไป มันไม่ได้เกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยว
มันเกี่ยวว่าดินน้ำการดูแลดีไหมเนาะไม่ใช่ว่าเอาพันธุ์นี้ไปปลูกแล้วจะใหญ่นะ
ใช่เพราะตอนที่ซื้อพันธุ์มันมาเนี่ยเอามาจากไอ้ภูไทยเขาก็บอกว่าพันธุ์พื้นบ้านแต่เราก็รู้อยู่ดาวกระจายมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านก็ซื้อพันธุ์มามันก็ลูกเล็กกว่านี้
ครับ อ๋อ
ลูกเล็กน้อยเดียว
ฮะ งั้นหัวใจสำคัญของเกษตรพอเพียงคือการพัฒนาดิน
ใช่ครับดินเป็นหลักเลยครับ
แล้วก็ไอ้เป็นไซนี่ก็ไม่ใช่เป็นคนมีกระตุ้งกระตังนะฮะ
ไม่ครับเพราะว่ามาตรงนี้มาซื้อที่หมดพอดีติดหนี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าไอ้ค่าที่มันเกิน
ครับ
เราก็มาทำแบบ
งั้น อ่า
คือเรามีประสบการณ์นิดหน่อย
อ่า
มันปรับใจได้ไงเราจะทำอะไรก่อนว่านะ
อืม ครับ
ทำอะไรที่ไม่ต้องลงทุนมากนะ
อืม
อย่างสมมุติว่าไอ้กล้วยเราก็ไปขอเข้ามา
ครับ
พื้นที่ปุ๋ยเนี่ยก็มีไอ้ พี่น้องแถวนี้
ครับ
เขาเอื้ออำนวยให้ก็ขอเขามาฟรีเขาก็ใจดีก็ให้มาฟรี
อืม ครับ
แล้วก็ได้ส่วนนั้นเนี่ยได้มาฟรีมีฟางได้ซื้อหน่อยค่าอัดเขาซื้อก็นิดๆหน่อยแต่ค่าอัดจะแพงหน่อยนะ
แล้วก็พันธุ์ทุเรียนนี่ก็ไม่ได้ซื้อมาล็อตเดียวนะฮะค่อยๆเก็บเงินซื้อพันธุ์ทุเรียนมา
ใช่ครับซื้อมา ทุเรียนทั้งหมดมี50ต้นซื้อถึง3ครั้งถึงได้50ต้น
นะเห็นไหม
ซื้อรอบแรกก็
โอ้ไม่ใช่เป็นคนมีกระตังแล้วจะมาทำได้
ไม่มี ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยค่อยๆทำขนาดกล้วยโตขนาดนี้บางส่วนยังปลูกไม่เสร็จเลย
โอ้
ค่อยๆทำไป
ไม่มีหาหน่อ
มันตอนนี้มันขาดปุ๋ยคอกที่จะมาลองแล้วก็หมักในหลุมแต่ช่วงหลังมามีแล้วล่ะมีไปรับจ้างขนปุ๋ยให้เขาก็เอาปุ๋ยเป็นค่ารถ
อ๋อ ครับ ครับ อืม
นั่นแหละกองอยู่นั่นแหละ10 กว่าถุง
อันนี้ก็เรียกว่าทำแบบคนจน
ใช่ครับ
ลูกนี้ก็คือก็ส่วนใหญ่ก็จะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะพี่
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้มีลูกนั้น เวอร์หน่อย
เฮ้ยพี่เอาตาชั่งมาชั่งลูกนี้ได้ไหม
ลูกนี้กะประมาณที่6 กิโลเอาผมกะที่6 กิโลเอา
อ่า รบกวนพี่วันชัยไปเอาตาชั่งมาพิสูจน์หน่อยครับ เราไลฟ์สดให้พี่น้องดูเลย นะครับพี่น้องที่ติดตาม Facebook ของผมแล้วก็ YouTube 3อาชีพเพื่อมนุษยชาตินะฮะ เรามาพิสูจน์เรื่องการทำเกษตรกรรมไร้สารพิษ ที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ7 เดือนที่แล้วผมมาพื้นที่นี้ยังโล่งๆอยู่ไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้นะ
มันเถามันจะขาดไหม
มันโยกมาได้
ลองดูนะครับพิสูจน์ ให้พี่น้องเห็นชัดๆฟักทองที่ปลูกแค่26หลุม ปลูกโดยไม่ต้องใช้สารเคมี ใช้กระบวนการอินทรีย์ล้วนๆเลยนะฮะ เมื่อกี้ลูกใหญ่ที่สุดชั่งไปแล้วประมาณ11โล1ขีด ลูกนี้พี่น้องลองดูด้วยสายตาขั้นว่าประมาณสักกี่กิโลกรัม
ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้คุยกันง่ายๆว่าปลูกทุเรียน3 เดือนได้กิน ฟักทอง
อ่ะผมลุ้นที่6เอ้า
เอาหลุดเลยนั่นว่าแล้ว
หลุด ไม่เป็นไร เก็บได้เลย
เท่าไรเท่าไรนะฮะ
6 โลผมลุ้น6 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 โล
บาท
อ้าว6 โล 2 ขีด
6 โล 2 ขีดครับ ไม่ธรรมดานะฮะ
เพราะเราเก็บรายลูกเราพอจะรู้น้ำหนักมันอยู่
ขอให้มั่นใจเลยนะครับทำเกษตรกรรมไร้สารพิษไม่ใช้ขาดสารเคมี ก็สามารถที่จะลูกอวบใหญ่ได้
พันธุ์นี้ก็พันธุ์พื้นบ้านครับ
ครับ
พื้นบ้านเลย
แต่ไม่ใช่ว่าดินเขาดีจากเดิมนะฮะเขามีกระบวนการพัฒนาดินอยู่แล้วนะฮะ
เก็บพันธุ์มาจากชาวบ้าน
นะครับพอดินดีนะครับดินก็จะเลี้ยงพืชพืชก็จะเลี้ยงคนอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะฮะ ก็มั่นใจมากขึ้นเลยเนาะ
ครับผม มั่นใจ
แค่26หลุมเองนะเนี่ยเนาะ
ก็26 หลุมนับแล้วเรียบร้อย
26หลุมถ้า เนี่ยจะทำได้อีกเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ว่างพี่ยังมีนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ระหว่างที่จะรอทุเรียนโตอีก 4-5 ปีได้กินลูกเนี่ย
ทำผัก
ก็ทำ ผักพืช
ก็
แปลงผสมผสานเยอะแยะเลย
ครับผมอย่างเงี้ยตามหลุมกล้วยผมก็จะมีไอ้มะละกอพันธุ์ต่างๆมะละกอพันธุ์ต่างๆเงี้ย
ครับ
มันมีทุกหลุมครับมะละกอตอนนี้มีประมาณ100
ครับ
กว่าต้น
ไปดูที่เราออกลูกเตี้ยๆหน่อยนะ
ออกลูกก็มีครับออกลูกก็มี หลากหลายสายพันธุ์
งั้นระหว่าง ปลูกทุเรียนนะครับ5 ปีติดลูก ระหว่างนี้เราก็ได้กินฟักทองไปแล้ว2 เดือนครึ่ง มะละกอนะครับ
มะละกอก็
ก็ได้กินแล้วนี่
มะละกอก็
กล้วย
ทำส้มตำได้แล้ว
กำลังจะออกเครือ
ครับผม นี่แหละครับ
อันนี้ก็คือว่าไม่ต้องไปปลูกมันปลูกอ้อยแล้วมาซื้อมะละกอกิน
ใช่ถูกต้องครับก็ปลูกมะละกอโดยตรงเลย
ทำโดยตรงเลยเนาะ
ทำโดยตรงเลยไม่ต้องไปอ้อม
เราจะไปทำทางอ้อมทำไมเนาะ
ไม่ต้องไปยูเทิร์น
ถูกต้องแล้วครับ
นี่แหละ
ก็มีครบทุกอย่างนะพริกมะเขือมะละกอค่อยๆเติมไปเนาะ
ค่อยๆเติมครับเพราะว่ามันเพิ่งมาอยู่และอีกอย่างทุนเรามันน้อย แต่ว่าสิ่งที่เรามั่นใจก็คือเรามั่นใจว่าทำอย่างนี้แล้วเราจะมีอยู่มีกิน
ครับ
ได้สุขภาพจิตได้สุขภาพร่างกายด้วย
อ๋อ
นี่แหละ
แล้วมีมันด้วยเนี่ยไปดูมันหน่อย
มีมันเทศครับมันเทศญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มันมีทั้งไทยมีทั้งญี่ปุ่น
โอ้โห
ปลูกไปเดือนกว่ามีหัวแล้ว
ครับ
เราพิสูจน์ไปพร้อมๆกัน
ได้เลย
ลองดูเอาตรงนี้แหละ
ปกติไอ้มันเทศนี่มันจะมีเสี้ยนดินนะ
มีเสี้ยนดิน
เขาต้องหยอดยาฟูรดานกันเนาะ
มันมีเทคนิคครับเราพยายามเก็บก่อนอายุมันแค่นั้นเอง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าอายุนานไปมันก็จะมีเสี้ยนดินเยอะถ้า เก็บก่อนอายุนิดหน่อยถ้าเขาบอกว่า3 เดือนเก็บได้แล้วก็เก็บ2 เดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเทคนิคหลีกเลี่ยงแค่นั้นเอง
ครับ
เสี้ยนดินก็อาจจะน้อยลง
ครับ
น้อยอยู่แล้วแหละเพราะมันยังไม่ทันเขากินเยอะอ่ะเราเก็บมันก่อนนะ ก็แบ่งๆกันกินเอาพิสูจน์เป็นพร้อมกัน
ได้เลยครับ
นี่ไง ออกมาเลยนี่อย่างเงี้ย นี่ เริ่มแตกแล้วเราจะค้นให้ดูว่ามัน ติดหัวหรือยัง
นี่กระบวนการไร้สารพิษไม่ใช้เคมีเลย
เอ้า
เอา
ทำไมมัน
พอได้ต้มแล้วเนี่ย
เออเนี่ย
ลองคุยออกมาให้เห็นชัดๆนะฮะพี่
มันนั่นเห็นไหม เอ๊ะดกนะเนี่ย
โอ้โห
นี่หัวมันแต่ยังไม่โตอ่ะ
ยังไม่โต
นี่เห็นไหมไร้สาร หัวใสๆนะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม เห็นข้างล่าง
ไม่ได้แอบใช้ปุ๋ยเคมีนะฮะเนี่ย
โอ้ยไปแอบทำไมเรา
เนาะเราทำกินเองเนาะ
ทำกินเองเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อุ้ยดกนะนี่
ใช้ได้เลยเนี่ย
อัน แถวนี้พันมันญี่ปุ่นแถวนี้
ครับ จริงๆมีที่มากน้อยไม่ได้สำคัญเนาะ สำคัญอยู่ที่มีปัญญาหรือเปล่า
เราก็ว่าเราจะบริหารจัดการ
ที่2 ไร่นี้มันก็พออยู่พอกินนะ
1 2 3 4 5 6 7 8หัวนี้เง่านี้มี8หัว
ครับ
เนี่ยครับ
ครับ นี่ก็ได้กินมันเทศอีกหลายร่องเลยเนี่ย
โอ้โคตรดกเลยอ่ะ
ครับ งั้นพูดถึงว่าถ้ารอทุเรียน5
ดกสุดๆ
ปีเนี่ยในระหว่าง5 ปีเนี่ยมีพืชหลายอย่างที่เราจะเติมเข้าไปได้
มีครับถ้าเรามีความสามารถก็ใส่ไปเลยเป็น100อย่างก็ได้
อืม
<laughs> พริกมะเขือ
ครับ
อันนี้ก็ใส่ได้มะเขือก็ต้องมีหลายสายพันธุ์อีก
ครับ
แล้วก็มีหลายสายพันธุ์มันอย่างนี้ก็ปลูกได้ง่ายครับ
อืม
ซึ่งเรามีต้นพันธุ์อย่างนี้เราก็ปลูกไปเรื่อยๆเพราะเราต้องกินทุกวันนะ
ครับ อ๋อ
ถ้าเราจะรอกินทุเรียนอย่างเดียวนี่โหไม่ได้หรอกเพราะคนเราไม่ได้กินทุเรียนทุกวันได้หรอก
เนาะ
มันต้องกินหลากหลาย
ครับ
ส่วนนี้จะพยายาม ทำให้เป็นสวนอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆเพราะบ้านเราก็อยู่นี่เนาะ
อืม อยู่ในแปลงนี่แหละ
อยู่ในแปลงนี่แหละ ขอกบหน่อย
งั้น ระยะนะครับ4 คูณ 8 เมตรคือเอากล้วยเป็นตัวหลักนะฮะ ระยะกล้วยเนี่ย ระยะร่อง8 เมตร ระยะต้น
4 เมตร
ระหว่างแถวนะฮะ4 เมตรตามเห็นในภาพ
ครับผม
และทีนี้สับวางระหว่าง8 เมตรก็คือมีทุเรียนพันหมอนทอง
ครับผม ครับผม
ในพื้นที่แค่2 ไร่กว่าๆนี้ อันนี้ระยะนี้ถือว่าพอดีไหมพี่จากประสบการณ์
ที่ศึกษามาก็คือมันมีหลายแบบที่เขาปลูกทุเรียนนะเขาก็จะปลูก8 คูณ 8 8 คูณ 9สมัยโบราณเนาะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้มันมี ลดลงมาอีก8 คูณ 6
อืม
ที่พวกนักวิชาการเขามาปลูกเขาพยายามตัดแต่งกิ่งมันคือเขาอยากให้ได้ผลผลิตเยอะๆในต่อพื้นที่ไร่นะ
ครับ อืม
แต่ผมก็มาลงมือทำที่8 คูณ 8
ครับ
คือตัวเองไม่มีประสบการณ์นะก็เลย
ก็ถือว่า ห่างเลยแหละ
หาประสบการณ์
8 คูณ 8นี่คือระยะของดั้งเดิมที่เขาปลูกทุเรียนกันคือระยะห่างเลย
ประมาณ ครับผมระยะห่าง
เพราะในรุ่นใหม่นี้เขาปลูกกันถี่ขึ้นประมาณ5
ใช่ครับ
คูณ 6
ใช่ครับ
5 คูณ 6 เมตรที่ผมไปกันทะลักไว้อะไรนี่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็เริ่มมีเทคนิคในการปลูกทุเรียนคู่
อ๋อ
ปลูกคู่กันปลูกคู่กันเพื่อจะเอามา
ต้นคู่ ให้ได้ผลผลิตเยอะๆต่อไร่นะ
ติด จะมาติดยอดอีกที
อ๋อเนี่ย
มาเสียบยอด นี่ ทุเรียนนะฮะเห็นชัดๆว่าบังแดดทิศตะวันตกนะครับ
อันนี้น่าจะปลูก ได้เดือนหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้ทีนี้ ไอ้ฝั่งข้างบนได้2 เดือนกว่า3 เดือนเกือบ3 เดือนแล้วฝั่งข้างบนนี่ก็ปลูกไล่ไปเรื่อยเราได้มาก็มาพักสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็ปลูกไปเรื่อยเตรียมหลุมก็ง่ายๆแล้วไอ้ทุเรียนมันไม่ต้องการปุ๋ยนะ
ครับ
ช่วงแรกๆแล้วก็พูนดินแล้วก็ปลูกไปเดี๋ยวมันนานนั่นแหละเป็นปีเนี่ยเราถึงจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำโคกมันขึ้นมา
ปลูกได้เลย อันนี้ก็เป็นกล้ารอบที่3
ครับผมครับรอบที่ 3
สำหรับการเก็บเงินมาซื้อกล้า
ใช่ครับ
ทุเรียน
ครับผมรอบที่3ได้20 ต้นก็ใช้เงินไป1,000 กว่าหน่อยๆเอง
อืม
เพราะมันทุเรียน มันยิ่งมันเยอะมันก็ยิ่งต้นกล้ามก็ยิ่งถูกลง
ครับ
รอบนี้มัน ราคา50 บาท
กล้าแล้วเท่าไหร่ครับพี่
รอบสุดท้ายนะ50 บาท
โอ้ทำไมถูก
เอารอบแรกฮะ100ต้นฝน
อ๋อ พอนานหลังฝนมาหน่อยแล้วก็ถูกลงถูกลงนะ
ถูกลง
เออ อ่ะไปดูตรงนี้หน่อยนะครับ อ้าวเป็นไหนพี่ภัยแม่บ้านมาแล้วก็คุยกับแม่บ้านหน่อยพี่ภัย
นั่นไงแม่บ้านมาแล้วอันนี้คือ
แม่บ้านมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยตัวสำคัญมือขวาเลยเนี่ย
บาง
มือขวาค่ะ <laughs> เป็นมือขวา
อ๋อเป็นไงพี่มีความสุขบ้างไหม
โอ้อยู่ที่นี่รู้สึกมีความสุขมากกับสวนของเราที่ได้ทำนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มันมีความสุขตรงที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบที่เราฝันไว้อะค่ะ
ครับ อืม
เวลากินเวลาอยู่เวลานอนอิ่มนอนหลับรู้สึกว่าดีมากค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับเนาะ ไม่เครียดเหมือนเก่าแล้วนะ
ไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อนค่ะ เหมือนเมื่อก่อนเครียดมากค่ะ ตอนนี้อยู่กับสวน
เมื่อ ก่อนรับเหมาก่อสร้าง
เมื่อก่อนรับเหมาก่อสร้างค่ะ
เขาเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
รับซื้อของเก่านะคะ
คือ
อาชีพค่ะ
เมื่อก่อนนี่วิ่งหาเงินตลอดเลยใช่ไหม
วิ่งหาเงินตลอดค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์ <laughs> ลูกส่งมาให้ใช้
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องทำ
นิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆค่ะ ตอนนี้แบบเราไม่ต้องขวนขวายไง
หน้าที่ลูก
อืม
คะเหมือนเมื่อก่อน มีหนี้เยอะค่ะ แต่ก่อนที่โอ้ยทำไร่ทำกงรับซื้อของรับเหมาก็
ครับ
เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
สู้มาอยู่อย่างนี้แล้วเหมือนแบบสบายใจมาก
แล้วเนี่ยพี่ปลูกทุเรียน3
ไปทั้ง
เดือนได้กินฟักทองไปแล้วเนี่ยภูมิใจไหมพี่
โอ้โหภูมิใจมากเลยนะคะ ลูกแรกอะ่ะ ตอนนี้เรามีคนจองหลายจังหวัดนะคะ มีเชียงใหม่ มีรุ่งอรุณไม้ยูคาอยู่อุดรแล้วก็มี
อืม
ร้านพอเพียงสกล
ครับ
คุณเดี่ยว สุดท้ายมาพี่เปียกด้วยไม่ใช่เหรอ <laughs> ที่จองไว้
<laughs> จองแล้วจองแล้ว
<laughs> จองแล้วค่ะ
จองลูกทุเรียนมาได้เลยนะครับพี่น้อง
ค่ะจองได้เลย
ทุเรียนอินทรีย์ไม่ใช่มีง่ายๆนะ
ค่ะอีก3 ปี
อีกประมาณ 4 ปี
3 ปี 3-4 ปี
โอเค
ปี5 ปีค่ะจะจำไว้นะคะจะจดไว้อยู่ค่ะ
เออ
จะจดไว้อยู่ค่ะ ค่ะ
จองได้
ค่ะตอนนี้อาหารเช้าเราก็พร้อมที่จะให้พี่เปียกแล้วมื้อเช้านี้ก็มี วันนี้มื้อเช้านี่มีฟักหอมนะคะเราปลูกเองค่ะแล้วก็เก็บเห็ดฟางมีเก็บเห็ดฟางค่ะ
ครับ อืม อ่ะแล้วมาอยู่อย่างนี้พี่มันเงินมันน้อยลงนะพี่มันเคยมีเงินก้อนใหญ่ๆทำรับเหมาก่อสร้างมาอะไรมามันไม่รู้สึกขาดเขินแล้วป่ะ
อ๋อรู้สึกตอนแรกก็เครียดๆนิดนึงนะคะทำไมเราไม่มีตังค์ที่อยู่ในมือเหมือนเมื่อก่อนอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรมันก็ได้ไปอะค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าที่อยู่ตรงนี้ทำตรงนี้แล้วรู้สึกก็เคยฝึกอยู่กับเขามาตั้งแต่อยู่ที่ศูนย์นะคะเมื่อก่อนทำงานอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ที่เพชรบูรณ์ก็เข้าไปอยู่พักหนึ่ง เข้าไปอยู่วัดไปดูกันอยู่ที่วัดที่บ้านลากที่อโศกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ค่อยได้ใช้ตังค์นะคะเราจะหาเก็บหากินหาปลูกอะไรแบบนี้ของเราเอง
อืม
มันมีความสุขกว่าค่ะเดี๋ยวนี้ในกระเป๋าเมื่อก่อนนะอยู่แต่ละวันอ่ะเงิน 4,000 5,000 3,000อยู่ในกระเป๋าของหนูตลอดตอนนี้ไม่มีสักมีแค่500หรือ100เดียวโอ้โหอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
เลย
ไม่ต้องใช้เพราะเรามีกินเองเราทำเองหมดนะคะ
อ๋อเนาะ
ทำเองกินเอง
สำคัญก็คือมีของกินนี่เองเนาะ
มีของกินปลูกเองกินเองเดี๋ยวอีกสักประมาณ 2-3 เดือนได้ไหมคะคุณเราจะมีผักอีกหลากหลายที่จะอยู่ในสวนนี้ค่ะ
อืม ครับ
พร้อมแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
พื้นที่พร้อมแล้ว เมื่อก่อนนี้เงินอยู่ในกระเป๋า4-5 พันแต่ต้องไปซื้อพริกซื้อกะเพราซื้อมะเขือซื้อมะละกอหมด
ใช่ค่ะซื้อค่ะตอนช่วงมาใหม่ๆอะค่ะไม่มีอะไรเลยที่นี่ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันช่วงมาใหม่ๆก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นสวรรค์ของเรา
อืม อืม ไม่มีเงินในกระเป๋าแต่มีของกิน
<laughs> มีของกินค่ะไม่อดเลยค่ะไม่อดเลย
มันก็ไม่ต่างจากมีเงินหรือไม่มีเงินหรอกเนาะ
ไม่ต่างเลยนะคิดว่ามันจะมีความสุขกว่าไหมคะนอนนอนแล้วตื่นขึ้นมาเราก็วิ่งมาหาเก็บหาทำกับข้าวขนมเราก็หาในสวนของเรา
อืม
มันเนี่ยค่ะโอ้โหได้หลากหลายฟักทองก็ได้กิน เดี๋ยวจะแกงหยวกได้แล้วด้วยนี่
ครับ แล้วก็มันเหลือฟักทองจนได้เอาไปขายได้เงินเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
ได้หมื่นกว่านะคะหมื่นกว่าแล้วมีชาวบ้านที่นี่มาซื้อด้วยค่ะแล้วก็น่าจะได้หมื่นประมาณ10,500ถึง600ค่ะนิดหน่อย
เออ อืม
ค่ะแค่นิดหน่อยเรารู้สึกว่าโอ้โหดีใจมากคุณเราปลูกเล่นๆนะเนี่ยรดน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ แต่ที่เรากินเองแจกพี่น้องไปอีกก็ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
ภูมิใจตรงนี้ไม่รู้เท่าไหร่เลยค่ะไปตรงไหนเราก็แจกตลอดอะค่ะ
อืม
แจกเขาตลอดแบบอยากให้รู้ว่า
ครับ
ของที่เราอยู่ในสวนของเราที่ทำแล้วมันมีความสุขขนาดไหนอยากให้รู้อยากให้มาดูว่ามันเป็นยังไงถ้าทำจริงๆและตั้งใจค่ะ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
ดูอโศกนี้สีสวัยวิไลตา อยู่ว่างกลางพนา เป็นสง่าแห่งแนวไพร ชุ่มชื่นรื่นอารมณ์ ลมเคยพัด ระบาดใบ
มันแหลงดู
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเราไม่ตก
พอถึงน้ำหลากมันก็ท่วม
เมื่อก่อนนี่ประลองนี่จะตกฟินค่ะ
ชาวบ้านนี่จะอดข้าว
รู้สึกท้อมาก
ไม่ทราบว่า จะทำยังไงนะคะ
ปกติแล้วเขาไม่สามารถจะทำนาได้เลยในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำ
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเรา
ทำนาอะไร
ไม่เหลืออะไรเลย
ก่อนนี่ประลองจะตกฟิน
เราก็สู้จะสู้ไม่ไหวเลยรู้สึกท้อมาก
จะทำ
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรี ที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดิน จนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้ พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดู แนวทางสร้างความหวัง ให้ลูกมองทุกสิ่งอย่างจริงจัง ดังที่พ่อเคยทำประจำมา เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน ทำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่า คุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านงามนิรันดร์
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะ ชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
อย่างผมเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า ทำงานต่อไปไม่เป็นไรหรอกผมก็ทำงานผมเรื่อยไปแล้วผมก็หายเพราะฉะนั้น ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งมัน
ท่านได้อ่านของเราแล้ว พ่อหลวงได้อ่านของหนูแล้วแม่
พระองค์อยู่กับเราทุกวัน เรามีเทวดาองค์หนึ่ง ที่ไม่สามารถสูญเสียได้อีก ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า